สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันศุกร์ที่ แปด กันยายน หกหก นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ แปด นะครับ เรามาสรุปผลของวันที่ หก ที่ผมได้ให้แนวทางไว้ก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสุดหลักนะครับ ผมให้เด่นไปที่ หก และก็ เจ็ด นะครับฟันไปที่ เจ็ด นะครับและก็ให้ระวังเลขพี่น้องแล้วก็เลขเบิ้ลหามนะครับ ผลนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็เข้ามาที่เจ็ดหลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างนะครับมาทั้งบนและก็ล่างนะครับสำหรับ ตัวเน้นตัวฟันนะครับ ก็สายรูดนะครับรับกันไปสองเด้งนะครับรูดเจ็ดเด้งบนล่างนะครับ สำหรับ ที่ผมให้ระวังนะครับเลขเบิ้ลหามนะครับก็มาเบิ้ลหามบนนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ดบนนะครับ สำหรับเจาะสองตัวสามตัวนะครับก็หลุดไปนะครับยังไงก็ขอไปเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าแนวทางนะครับ ย้ำกับเพื่อนๆเสมอนะครับว่าให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูก่อนนะครับแล้วค่อยมาเจาะสองตัวสามตัวนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับก็เข้าแค่วิ่งรูดนะครับเด้งบนล่างนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาสุดหลักนะครับก็ถือว่าแนวทางเดินต่อเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ติดต่อกันนะครับสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาสุดใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่สองและก็ห้านะครับฟันไปที่สองนะครับผลนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็ถือว่าหลุดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับแต่สูตรหลักก็ยังเดินต่อนะครับ ก็ เดินต่อเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นในแนวทางวันที่วันที่แปดกันนะครับว่าจะเดินต่อเป็นงวดที่ สิบแปดหรือเปล่านะครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับก็ต้องให้คำเตือนกันเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับต้องย้ำเสมอนะครับสำหรับคำเตือนนะครับ ทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับ ผมคำนวณได้ที่ห้าและก็หกนะครับ สูตรฟันไปที่ห้านะครับ สำหรับแนวทางวันที่แปดนะครับตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาเบิ้ลหาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ ในแนวทางนะครับในหลายๆสูตรนะครับก็ชี้ไปที่เบิ้ลหามนะครับสำหรับแนวทางวันที่แปดนะครับสำหรับใครชอบนะครับ เลขเบิ้ลหามนะครับก็ให้ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ก็ตามสูตรคำนวณนะครับค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเบิ้ลหามอีกนะครับ ชุดคู่ห้านะครับก็จะได้ที่ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด และก็ ห้าเก้า นะครับ ชุดคู่หกนะครับจะได้ที่ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกแปด และก็ หกเก้า นะครับ ชุดสามตัวนะครับคำนวณที่ หนึ่งห้าแปด สองห้าเก้า นะครับ แล้วก็ ห้าห้าเก้า นะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณที่ หก เก้า และก็สองนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ ห้าแปด และก็ ห้าเก้า นะครับ ชุดคู่หกเช่นเดียวกันนะครับ หกแปด และก็ หกเก้า สำหรับชุดสามตัวนะครับ สูตรฟันไปที่ สองห้าเก้า นะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับ ห้า และก็หกนะครับ มาชนกับเด่นสามตัวนะครับ มาชนกันที่หกนะครับ สำหรับตัวชนนะครับ มาชนตัวรองนะครับ ในเด่นสองตัวสุดหลักนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ ห้า และก็หก มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกันแล้วก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะตัวชนกับเด่นสามตัวมาชนตัวรองนะครับ ตัวเน้นตัวฟัน อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ในแนวทางที่แปดนะครับ ให้เพื่อนๆระวังทั้งห้าและก็หกไว้เลยนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวด้วยนะครับ สำหรับห้าและก็หกนะครับ ก็ถ้าเทียบกันในสูตรย่อยนะครับ ถ้าให้ผมถ้าผมส่วนตัวนะครับ ผมชอบไปที่หกนะครับ เพราะว่าในสูตรย่อยจะชี้ไปที่หกนะครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับสำหรับแนวทางที่แปดนะครับ แต่ยังไงให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งสองตัวเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้า ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่หกนะครับ ก็เน้นวิ่งรูดหกรองห้านะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับ ผมชอบที่ห้าเก้า และก็หกเก้านะครับ สองชุดนี้จะชอบมากกว่าห้าแปดและก็หกแปดนะครับ แต่ก็ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับว่าสี่ชุดหลักนะครับ เจาะสี่ชุดหลักนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้ทั้งสี่ชุดนะครับ แล้วค่อยมาเน้น ห้าเก้าหกเก้า ตามที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ให้นะครับ หรือเพื่อนๆชอบห้าแปดหกแปด อันนี้ขึ้นอยู่ที่เพื่อนๆสมาชิก นำไปพิจารณาได้เลยนะครับ ทุกชุดนะครับในชุดสองตัวนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับ แต่ตามสูตรคำนวณนะครับ ก็ชี้ไปที่ห้าเก้าหกเก้า และก็หกแปดห้าแปดนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ผมชอบตามสูตรฟันนะครับสองห้าเก้า ชุดนี้นะครับในหลายสูตรนะครับ ชนกันหลายสูตรด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดรองนะครับ ให้เพื่อนๆรองชุดนี้ไว้ด้วยนะครับหนึ่งห้าแปดนะครับ ส่วนตัวก็ชอบอยู่เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ผมชอบตามสูตรฟันอชอบไปที่หกตัวชนนะครับ ตัวชนกับเด่นสองตัวนะครับ และก็รองเก้านะครับ ในเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ในแนวทางที่แปดนะครับ มีโอกาสมาทั้งสามตัวเช่นเดิมนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์นะครับ จะไปอยู่ที่หก และก็รองไปที่เก้านะครับ สองนะครับ ก็มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ในสูตรย่อยก็ชนกันหลายสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบชุดไหนนะครับ ถ้าไม่ชอบตามที่ผมวิเคราะห์ไม่ให้นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ ทั้งหก ทั้งเก้า และก็สองนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เน้นวิ่งรูดหกรองห้านะครับ แล้วก็เน้นสองตัวนะครับ เจาะไปที่ห้าเก้า แล้วก็หกเก้านะครับ เน้นไปที่สองชุดนี้นะครับ แล้วก็รองห้าแปด หกแปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับ เน้นไปที่สองห้าเก้า และก็รองไปที่หนึ่งห้าแปดนะครับสำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ เน้นไปที่หกรองเก้า และก็รองสองตามลำดับนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนานะครับ จะเดินต่อเป็นงวด ที่สิบแปดนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้น ผลกันตอนเย็นนะครับ ว่าจะเดินต่อ เป็นงวดที่สิบแปดกันหรือเปล่านะครับ ก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ ผมคำนวณที่หกและก็สามนะครับ ฟันไปที่หกนะครับ คู่สามตัวสองตัวเช่นเดิมนะครับนำเด่นสูตรหลักนะครับห้ากับหกนะครับ แล้วก็ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับหกกับสามนะครับ มาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับ ก็จะได้ที่ห้า ห้าหกหกนะครับ แล้วก็ห้าหกสาม และก็หกหกสามนะครับ ก็จะได้แค่สามชุดนะครับ เพราะว่าทั้งสองสูตรชนกันที่หกนะครับ คู่สองตัวนะครับ จะได้ที่ห้าหก ห้าสามนะครับ แล้วก็หกหก หกสามนะครับสำหรับคู่สองตัวจะได้ที่สี่ชุดนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ สูตรให้เน้นไปที่ห้า หก และก็สามนะครับ แล้วก็สองตัวเน้นไปที่ห้าหก แล้วก็หกสามนะครับ ก็ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับ ห้าหก นะครับ แล้วก็หกสาม และก็ห้าหกสามนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบตามที่สูตรฟันไว้ให้นะครับ ก็นำไปพิจารณาพิจารณาดูได้เลยนะครับ สำหรับ เด่นสองตัวนะครับหกและก็สามนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่หกนะครับ เพราะหกชนกันหลายสูตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับหกจะชนกับเด่นสองตัวนะครับ ของสูตรหลักนะครับ แต่มาชนที่ตัวรองนะครับ แล้วก็หกมาชนกับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หกจะมีโอกาสมามากกว่าสามนะครับ แต่ต้องย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับตัวเน้นตัวฟันนะครับอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองที่สามได้นะครับ สำหรับคู่สามตัวสองตัวก็ตามสูตรฟันไว้ให้เลยนะครับห้า หก สามนะครับ แล้วก็ห้า หก หก สามนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเลขเบิ้ลหามนะครับห้า หก หกแล้วก็หก หก สามนะครับก็นำไปใช้ได้นะครับ เพราะตามสูตรคำนวณนะครับในแนวทางวันที่แปดมีโอกาสเบิ้ลนะครับมีโอกาสเบิ้ลหามนะครับ ก็ยังไงให้ระวังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวของผมเอง ต้องบอกตามตรงนะครับเป็นคนไม่ชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ เพราะโอกาสที่จะมามันน้อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ นำไปใช้ได้นะครับแต่ตามสูตรคำนวณนะครับต้องบอกว่าแนวทางที่แปดมีโอกาสเบิ้ลหามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทั้ง ลาวพัฒนาสูตรหลักและก็สูตรใหม่นะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับก็หวังว่าแนวทางนะครับ จะเดินกันต่อนะครับก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแล้วก็จน จบคลิปนะครับยังไง ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับทั้งสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ให้ ทางช่องเรานะครับในทุกๆคลิปนะครับยังไงฝาก ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ถ้าแนวทางนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงฝาก ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องเราให้กับเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงให้ในทุกๆวันนะครับ ทางช่องเรานะครับจะลงแนวทาง สามน้อยหลักนะครับ ให้ทุกวันนะครับแล้วก็สามดาวโจนส์นะครับแล้วก็ลาวพัฒนา วันจันทร์พุธศุกร์นะครับและก็ หวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็จะลงให้ ทุกวันนะครับสำหรับหวยฮานอยแล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับยังไงฝากติดตามทางช่องเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่แปดกันยายนหกหกกันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ